วันนี้เรามาเที่ยวโดย Freja เป็นคนนำโอ้มีน้ำด้วย อืม
ถ้ามีต้นไม้อย่างนี้อยู่ที่บ้านนะ
อืม
ยังกระป่าหิมพานต์นะ
นี่สวยอะดูสิ ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำ สวยค่ะสวยเดิน ดูป่านะคะ ป่าสวย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นคลิป ที่เรามาเดินป่ากันค่ะ เราก็มาเดินเล่น รับบรรยากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็มาดูต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ แล้วยังไงก็รอชมภาพนะคะ ตามมาเลยค่ะ
อะ
อะอะ
นี่ นั่ง นั่ง นั่ง
วันนี้ วันนี้เราพา Freja นะคะ คนสวยมาเดินป่า
นั่งลง รอแป๊บเดียวไม่ได้เหรอ ใจร้อนจริงๆ โวยวาย โวยวายทำไมลูกอ่ะ ลูกโวยวายทำไม
นี่คืออาการหมาดีใจ
ไปไหม ไปอะเที่ยวเปล่าเที่ยวป่ะเที่ยวป่ะไปอะเที่ยว ไปอะเที่ยวป่ะเที่ยวป่ากับแม่นะ ถ้าเที่ยวใส่เชือกใส่เชือก ใส่เชือกเลย เออมาใส่เชือกเลย อืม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  อืมไปปะ อืมไปเหรอไปเหรอ ลุกไป ลุกไปดูมาใส่เชือกมาอยู่เฉยดิอยู่เฉย อืม โอ้ยไป ไปเอาอะไรอีกไหม ไม้สวยมากเลย
เออ
ใหญ่ใหญ่
หน้าถ่ายสวยตรงนี้ดูสิ ช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีและเป็นช่วงที่สวย เอาลูกสำรวจ สำรวจ จะฉี่หรือจะอื้ออีก เฮ้ยขี้ขี้อย่าไปใกล้ขี้ เนี่ยเห็นไหมมีขี้หมาน้อยมั้งน่ะ เนี่ยสวยนะตรงนี้ปุ๊บ สวยมากเลยเห็นไหม
โอ้สีเสื้อกับสีหมานี่ตัดกับวิวดีมากเลย
ขอยา ขอยาคนสวย
โอ้โห เยอะนะเนี่ย
อะไรเยอะ
ไปอะ ป่าเนี่ย
มากปุ๊ก
มีเห็ดไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
สวยมากมุมนี้ปุ๊ก
ฮะ
สวยมากสวยมากเอาไฟย่าเข้าไปสิลูก
ไปยัง
ไฟย่านั่ง
โฟกัส โฟกัส ซิท
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอเขาเรียกต้นอะไรที่ใบมันเป็นรูปหัวใจอ่ะ
เออเนี่ย ดูดิ
ที่เขาบอกว่าสัญลักษณ์แห่งความโชคดี
อืม ก็ไม่รู้เนาะว่าชื่อต้นอะไรเนาะ อืม
เออได้ปีละดอกสองดอก
<laughs> ดีกว่าไม่ได้นะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะต้องลอง อืม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะคุณฝาย่าหมาลาบราดอร์ <laughs> มาเดินทัวร์
เออ
เหนื่อยแล้ว อันนี้เราจะไปโซนไหนแล้วเนี่ย ร้านขายของยัง
นี่คืออะไร ที่นี่ที่ไหน
นั่นไงคน มีคนไหม
มีตึกมีอาคารอะไรด้วยนะ
อืม
แล้วมีวัวด้วย
สวยมากเลย นางไม่เหนื่อยใช่ไหม
โอ้โหเหนื่อยก็เหนื่อยมากอ่ะ ทนได้ สู้ตายเรื่องเที่ยว
เวลาจะเอาใส่หน้าหันหน้าหนีนะ พอกล้องยกขึ้นเหนื่อยนางเหนื่อยมากไหมนางมองหน้านะ พอเอาลงหันหน้าหนี
นางบอกไร้สาระ
โอ้สวยนะวิวอ่ะ
มาขึ้นมาลูก เออ เออ โอ้ย โอ้เข้าเลยลูก เออขึ้นเลยลูก โอ้
โอ้เสียใจเสียใจจะได้เข้ากรงแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวต่ออีกที่หนึ่ง
อืม
นิดเดียวเออ้บ่นบ่น
โอ ยเก่งเก่งเก่ง